ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขนะครับสกูปปี้ไอคันนี้นะครับซึ่งก็มีอาการไฟเลี้ยวนะครับกระพริบไม่เป็นจังหวะนะครับเพื่อนๆติดค้างแช่นะครับเพื่อนๆ นะครับเนี่ยเหมือนกันกับไฟที่อยู่กับเรือนไมล์เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันนานๆทีมันจะกระพริบครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยจะกระพริบแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำการแก้ไขปัญหานะครับว่าปัญหานี้จะเกิดจากอะไรเราจะสามารถแก้ไขได้ไหม นะครับเพื่อนๆในส่วนของคลิปเต็มนะครับทุกคลิปนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับก็เป็นช่องหลักนะครับเพื่อนๆช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำรองนะครับเพื่อนจากกรณีที่เพื่อนๆเห็นนะครับไฟเลี้ยวกระพริบไม่เป็นจังหวะเมื่อกี้นะครับเราก็จะทำการนะครับ ถอดชุด โคมไฟหน้าออกมานะครับเพื่อนๆถอดชุดโคมไฟหน้าออกมามีน็อตข้างล่าง2ตัวข้างบน2ตัวรวมแล้ว4ตัวนะครับแล้วก็ดึงด้านล่างแบบนี้ยกออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับยกออกมานะครับทำไมถึงต้องถอดตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นนะครับในการที่จะถอดชุดไฟหน้าของรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ฝากไว้เลยอย่าห้อยไว้แบบนี้อย่าห้อยต่องแต่งไว้จังซีนะครับเพื่อนๆไม่เอานะครับอย่าห้อยต่องแต่งแบบนี้นะครับค่าแจ็คหลุดปั๊บไฟหน้าจะแตกนะครับก็ต้องหาเก้าอี้มารองหรือว่าถอดยกชุดออกไปนะครับ เราจะถอดออกมานะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นกล่องสี่เหลี่ยมอยู่2กล่องนะครับ กล่องสี่เหลี่ยม2กล่องคืออย่างนะครับกล่องแรกนะครับกล่องใหญ่นะครับก็เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนกล่องเล็กก็เป็นรีเลย์ควบคุมไฟ น่าจะไฟสัญญาณนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่หลังจากที่ถอดรีเลย์ไฟเลี้ยวออกมาแจ็คใหญ่มีขา2ขานี่นะครับ ถอดออกมานะครับ มันเรามาเอา นะครับเดี๋ยวจะลองเอารีเลย์ตัวใหม่นะครับยืมคันนี้มานะครับเดี๋ยวรีเลย์ตัวใหม่มาใส่เข้าไป นะครับเพื่อนๆ นี่รีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์แท้ติดรถนะครับตัวที่ถอดออกมาเมื่อกี้เป็นของ เทียมจากท้องตลาดนะครับไม่รู้ยี่ห้อไหนนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับเพราะว่ารีเลย์นะครับตัว ที่ถอดออกมาจากตัวรถนะครับเมื่อกี้เบามากเลยนะครับ ตัวนี้หนักนะครับเห็นไหมตัวนี้ตัวที่หนักๆเอามาใส่ไฟเลี้ยวจะกระพริบเลยทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับนะเดี๋ยวพริบเป็นจังหวะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ในเมื่อเราเจอต้นเหตุต้นตอของปัญหาแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับแก้ไข นะครับเพื่อนๆว่าเราจะแก้ไขได้ไหมหรือจะจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับ เจ้ารีเลย์ตัวนี้นะครับตัวที่มีปัญหานะครับเพื่อนๆนี่ของเดิมเห็นไหม ของเดิมมันจะกระพริบแบบนี้นะครับซึ่งแตกต่างกันกับรีเลย์ ตัวใหม่ที่เอามาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ความแตกต่างนะครับทีนี้ นะครับก็ มาทำการรื้อถอด ตรวจเช็คเลยแต่ที่แน่ๆน้ำหนักมันเบามือนะครับมันน้ำหนักมันเบาผิดปกติมากนะครับเพื่อนๆสำหรับรีเลย์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับดังนั้นเราจะแงะแกะออกมาดูนะครับเพื่อนๆว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะครับข้างในมันเป็นยังไงมีอะไรมีชิ้นส่วน มากน้อยแค่ไหนทำไมมันเบามือจังนะครับ วิธีการถอดรีเลย์นะครับทุกรุ่นนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะแท้หรือเทียมก็งัดขึ้นแบบนี้แหละนะครับงัดตรงตะเข็บขอบด้านซ้ายขวานี่แหละนะครับ มันก็ล็อกกันไว้ 2.2 ตำแหน่งแค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆงัดซ้ายขวาแล้วก็งัดขึ้นมาเลยนะครับนี่ถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าเป็นรีเลย์ตัวดีๆยี่ห้อดีๆนะครับก็จะเป็นขดลวดขนาดใหญ่อยู่ข้างในนะครับ 2-3 ขด 2 ขดมั้งนะครับ แต่รีเลย์ตัวนี้มันผิดปกตินะครับมันไม่มีขดลวดเลยนะครับเพื่อนๆรีเลย์ไม่มีขดลวดผมก็ไม่รู้หรอกหลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเอามาเสียบให้ดูนะครับว่ามันจะทำงานไหมนะครับ มาดูหลักการทำงานของเขาหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่เสียบเข้าไปก่อนเลย นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆเปิดสวิตช์ไฟแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับ รีเลย์มีหน้าที่ตัดต่อกระแสไฟนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ไฟเลี้ยวของเรากระพริบนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับอัตราการกระพริบก็อยู่ที่นะครับ ราวๆ80 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนะครับเพื่อนๆอัตราการกระพริบของ ไฟเลี้ยวนะครับนี่เห็นไหมนะครับผมจะมีภาพเล็กภาพจอเล็กให้ดูนะครับเพื่อนๆรีเลย์ตัวดีๆยี่ห้อดีๆเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับในช่องในจอเล็กนะครับ นะครับเขาก็จะมีขดลวดมี C มี R มีอะไรเยอะแยะแต่ทำไมรีเลย์ตัวนี้นะครับไม่มีเลย นะครับผมก็ไม่เข้าใจหรอกหลักการทำงานนะครับเพื่อนๆมันมีความแตกต่างกันอยู่ นะครับ นี่แตกต่างกันชัดเจนเลย นะครับทีนี้เราก็นะครับมาทำการแก้ไขรีเลย์นะครับ พอทำการแก้ไขปั๊บนะครับไฟก็จะกระพริบเป็นปกติแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆว่า แก้ไขยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมมันกระพริบแล้วนะครับเพื่อนๆกระพริบเป็นปกติแล้วนะครับหลังจากที่ทำการแก้ไขนิดเดียวนะครับมันมีจุดที่เราจะต้องแก้ไขนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ บางครั้งบางทีกรณีไฟเลี้ยวกระพริบข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ กระพริบช้าเร็วไม่เท่ากันอีกส่วนหนึ่งก็มาจากหลอดไฟ วัตต์ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้เกิดการกระพริบช้าหรือเร็วกว่าปกตินะครับหลอดไฟวัตต์ไม่เท่ากันดูดีๆนะครับเพื่อนๆ นะครับบางทีหลอดโตขนาดเท่ากันแต่ว่า มันออกแบบมาผิดมันอาจจะเป็นรุ่น 10 วัตต์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นไม่ใช่ 5 วัตต์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับในการปรับตั้งนะครับ จริงๆแล้วทองขาวหรือว่าตัวทองแดงที่อยู่ข้างในนะครับ ตรงกลางนะครับ เขาจะ โยกเข้าโยกออกได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการตัดต่อกระแสไฟนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ เอาในเมื่อผ่านการใช้งานมานะครับเพื่อนๆหน้าทองขาวบางทีมันอาร์คกันนะครับ มันละลายติดกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องมาทำการขัดทำความสะอาดตรงหน้าทองขาวตรงกลางนะครับ แล้วก็ นะครับอยากให้กระพริบช้ากระพริบเร็วก็ให้เพื่อนๆนะครับ นี่ดัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆทำการดัดเลยนะครับ ดัดเพื่อให้ หน้าทองขาวชิดหรือห่างนะครับ นี่เวลาเขาทำงานก็จะทำงานแบบนี้นะครับ เด้งออกเด้งเข้า นะครับเพื่อนๆก็เด้งออกเด้งเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าดัดไปเยอะนะครับ มันก็กระพริบช้านะครับ ถ้ามันใกล้กันมันติดกันมันก็จะกระพริบเร็วหรือติดค้างไปเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องดัดหานะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการดัดไปแล้วแหละ นะครับได้ทำการดัดไปแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็ นะครับไฟ เลี้ยวก็กระพริบเป็นปกติแล้ว แต่จะให้นะครับเราดัดแล้วมันปกติเต็ม 100% เหมือน รีเลย์ตัวยี่ห้อดีๆ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ารีเลย์ตัวนี้มันไม่รู้หลักการทำงานด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำงานยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆรีเลย์พวกนี้ก็คงต้องสร้างสนามแม่เหล็กแล้วก็ดูดให้หน้าทองขาววิ่งมาติดกัน วิ่งมาชนกันนะครับ เพื่อทำการต่อกระแสไฟนั่นเอง นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ที่แน่ๆผมก็แก้ไขให้ได้เท่าที่เพื่อนๆเห็นไฟเลี้ยวกระพริบนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ นะครับ เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นผมก็สามารถนะครับ แก้ไขให้ได้เท่านี้จริงๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เป็นการเซฟงบให้ลูกค้านะครับ ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไขนะครับ เพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆถอดออกมาทำการแก้ไขแบบนี้แหละ นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อยี่ห้อดีๆมาใช้กันหน่อยนะครับรีเลย์ แล้วถ้าแบบนี้ ผมมองว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็นะครับทำมา หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC นะครับตอนนี้ก็คงต้องประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ คลิปทุกคลิปนะครับคลิปเต็มนะครับจะอยู่ในช่องหลักนะครับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับคลิปนี้จะเป็น ช่องสำรองนะครับคลิป บางส่วนอาจจะตัดออกไปนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับก็เข้าไปรับชมแล้วก็ติดตามกันได้ที่ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหารีเลย์นะครับ ไฟ ติดค้างนะครับไฟกระพริบช้านะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ